ถ้าเราเห็นปลาไหลสีทองเราจะเก็บไหม
ก็เก็บก่อนนะ
จริงเหรอแชร์จะเอามาเลี้ยงเลยเหรอ
เก็บก่อนให้เป็นข่าว
อ๋อ และหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันไปดูค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ต้องห่าง87ที่เห็นนะแล้วแต่สายตาแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้เห็น
นั่นสีอะไรน่ะสีหนึ่ง
แล้วแต่คนจะเห็นนะเนาะ เนี่ยแต่โอ้โหแล้วสวยสวยมากนะคะ ตรงนี้ เนาะ
ตาเก็บแล้วตาประดับอายุ74ปี
เออ
ตาบอกบ้านเลขที่ปานะ 45/1 บอกกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนี่ค่ะใครอยากจะมาดูมาเลยอยู่แถวๆศรีสำโรงที่สุโขทัยตาไปเจอมาค่ะปลาไหลสีด่างเหลืองทอง
เหมือนกล้วยเลยเนาะ
ใกล้ง่อมมานะ
เออเหมือนกล้วยหอมเลยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมน้ำหนักมันเนี่ยตาชั่งเรียบร้อยถามเท่าไหร่ตา300 กรัม
อืม
ตาวัดให้ด้วยความยาวละตาจากหัวถึงหาง60 เซนติเมตร
เป๊ะเลยเหรอ
เป๊ะเลยตาก็เอามาเลี้ยงชาวบ้านก็แห่มาดูกันตาประดาไปเจอที่ไหนอ่ะก็ตอนนั้นตาไปทุ่งนานะคะก็ไปดักปลาตามปกติแล้วไปเจอไอ้เจ้าตัวนี้ติดกับดักตอนแรกก็ตะลึงมันสวยดีแฮะตั้งแต่เกิดมาตา74แล้วนะเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ
อืม
ก็เลยเอากลับมาเลี้ยงทีนี้ชาวบ้านรู้กันปากต่อปากมาใหญ่เลยมาขอดูนี่ใกล้วันที่1นี่คือแบบ หัวบันไดไม่แห้งเลยแล้วเขาก็เชื่อกันอย่างนี้ว่าปลาไหลสีทองเนี่ยเป็นปลาไหลเจ้าที่
อืม
จะเอาโชคเอาลาภมาให้ ตามีความเชื่อแบบนี้เดี๋ยวรอพิสูจน์วันนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่พังงาครับไปเจอจอมปลวกทรงแปลกมาอีกแล้วไปดูดีๆว่ามันเหมือนอะไรจอมปลวกนะครับคุณผู้ชมครับ นี่โอ้
อืม เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ที่ตั้งโดขึ้นมาเนี่ยเหรอ
เอ้าทำไมเหมือนต้นไม้เลยล่ะ
เฮ้ยยังไงล่ะเนี่ย
ใช่เหรอ
จอมปลวก เนี่ยฮะ
เออใช่จริงด้วย
ขึ้นข้างเสาไฟฟ้าครับ
ไม่หักลงมาสักตัวหนึ่ง
ริมถนนหลังวัดสราพิมุขหรือว่าวัดสะหมู่ที่1ตำบลถ้ำน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
อืม
แปลกอยู่นะทรงมันนะ
เดี๋ยวนี้มันจะขึ้นเป็นทรงแบบนี้เหรอเมื่อวานพี่อู๋อ่านใช่ไหมที่ขึ้นออกมาเป็นจอมปลวกแบบพี่ชายอ่ะ
เออ
ใช่
เหมือนรากไม้
แต่อันนี้เขาบอกว่าเหมือนกับสากตำข้าวแบบโบราณอะครกไม้ครกใหญ่ๆอะ
หรอ อ๋อ
สูงประมาณ2 เมตร 50 เซนฮะ ก็เลยไปถามคุณธวัชชัยไงเนี่ยที่กงกเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
เออ
แกบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเส้นนี้ประจำแล้วเมื่อวานสังเกตเฮ้ยมันมีจอมปลวกขึ้นมาอยู่ข้างเสาไฟ
140 นะ
ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
แกเอาผ้ามาผูกแล้วว่า
เอาผูกแล้ว
เอาเชื่อนะ
แล้วแกก็ส่องส่องส่องดู เฮ้ยมันมีตัวเลขโผล่มาด้วยนี่หว่า
จริงเหรอ
แต่แกไม่ได้บอกมานะสิกลัวเลขเคลื่อนฮะ
อ๋อนี่เหมือนมีองค์พระป้าเอามาทิ้งตรงนี้พอดีเลย
อ๋อ เอาแล้วหลายคนแซวเลยนะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถมีเมียขายเมีย
เรายังไงเราขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาหรือว่ายังไง
จะได้ซื้อหลังใหญ่ขึ้นใช่ไหม <laughs> เอออ่ะขอให้โชคดีทุกคนวันนี้เนาะ
ค่ะ
เอาละครับพักแป๊บเดียวครับคุณผู้ชมครับไม่นานไปนานแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วง
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8